เชฟอร่อย
ขออนุญาตนะฮะ อร่อย สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยข้าจะพาพวกเจ้ามากินอาหารแบบ chef's table
โอ้น่าสนใจ
เป็นอาหารคอร์ส
ใช่
ที่เราต้องจองมาก่อน เพราะว่ามีที่นั่งอยู่แค่ประมาณโต๊ะถึง2โต๊ะเท่านั้นเอง แล้ว
แต่จริงๆ เจ้าของร้านเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ถึงขั้น chef's table นะ มันจะเป็นสไตล์แบบ homey homey คืออารมณ์เหมือนแบบว่าเรามาบ้านเพื่อน แล้วเขาก็ทำอาหารสดๆ ให้เราดูแล้วก็แบบเสิร์ฟทีละจานทีละจาน
เพราะฉะนั้นเนี่ย ร้านนี้จะเป็นร้านที่เราจะได้ดูเขาทำอาหารแบบสดๆเลยแล้วก็เขาก็จะเล่า
ใช่
story ของอาหารจานนั้น
ว่าอาหารจานนี้ทำมาจากอะไรวัตถุดิบใช้อะไรแล้วก็ค่อยๆให้เราชิมไปทีละจาน ซึ่งคอร์สที่เราจองมาวันนี้ราคา 789 บาท แต่ว่ากินได้ 2 คน แล้ววันนี้เราก็อยู่ที่ร้านนี่เลยค่ะ Ploy Chan Cacao ซึ่งร้านนี้ไม่ได้มีทีเด็ดแค่อาหารนะคะ ทีเด็ดของเขาคือโกโก้ เพราะว่าเขาปลูกเองจากสวนที่จังหวัดตราดเลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่า อาหารคอร์สจะเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงบ้าง ตามข้ามา
อันนี้คือเมนูแรกของพวกเรา คือขนมปัง charcoal อัลมอนด์แคนเบอรี่เหรอ ร้อนๆ นุ่มๆกรอบ
เฮ้ย เหมือน นิ่มอ่ะ
ๆ ดูดีไหม อันนี้นะคะอันนี้สตรอเบอรี่ กินแล้วนะ
นี่ให้ดูความนุ่ม
อร่อยอ่ะ
ยืดหยุ่นยืดหยุ่นเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ นิ่มนะอันนี้เป็นพีช
อืม
เจ้าปากเยอะป่ะดีป่ะดีป่ะดีเหรอเดี๋ยว
บอกเลยว่าอร่อย
คือ ข้างในอ่ะเนื้อขนมปังคือโคตรนุ่ม
นุ่ม
กัดเข้าไปคือนุ่มเลย
ขอลองพีชบ้าง คือแบบดีอ่ะ
อ๋อ
พีชอร่อยอ่ะ
พีชดีนะ เดี๋ยวขอลอง
สตรอเบอรี่ก็ดีพีชก็ดี
สตรอเบอรี่
ตัวบรอกโคลีนะคะ ก็คือตัวที่ทอดนะคะจะเป็นบรอกโคลี toast ชีสข้างบนเนี่ยมันจะเป็นตัวชีส Emmental ตัวชีส Emmental เนี่ยถ้ากินแบบเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยไม่ถูก burn เนี่ยมันจะมีความติดขมเล็กๆตรงท้าย แต่ถ้าเราเอาไป burn มาแล้วเนี่ยมันจะมีความเค็มนิดนึงหอมเหมือนเวลาเราทานพวกปลาแห้ง ข้างในเนี่ยจะเป็นตัวมันที่ผสมกับตัวบรอกโคลีบรอกโคลีข้างในเนี่ยแล้วก็มีถั่ว ซึ่งบรอกโคลีเนี่ยเราใช้วิธีอบกับกระเทียมเพื่อให้ได้รสชาติอูมามิ
อันนี้นะ
อ่ะ <laughs> กินอันนู้น
ไม่เอาบรอกโคลี toast กัน นี่ครับ จะเป็นแบบนี้ข้างนอกกรอบ มีชีสอยู่ด้านบน แหวกออกมาแล้วข้างในจะเป็นอย่างนี้นะฮะ
ปกติข้าไม่กินผักแล้วเนี่ย
นี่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  นี่ด้านในก็จะเป็นบรอกโคลี
กินแห้งๆอย่างนี้เลยเหรอ
ลองกินก่อน
อืม
หอมอ่ะ
ไม่เหมือนกินผักเลยอะลืมความรู้สึกที่กินผักเลยลองแบบ ไปขั้นนี้เลยนะ
อร่อยอ่ะ อันนี้เพลินอ่ะ
นี่อันนี้คือเปลือกข้าวโพด
เปิดเลยค่ะ
นี่
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
อุ๊ยมันแบบเยิ้มๆอ่ะ เฮ้ย
ไหน
ข้าวโพดอันนี้มากกว่า
อย่ามาเฮ้อะอย่ามาเฮ้อะ ข้าไม่เชื่อ
มันเหมือนกินข้าวเหนียว แต่แบบ
อ่ะ
นี่เพราะมันจะมีเนื้อข้าวโพด
ข้าวเหนียวเละๆหน่อย
ต้องหน่อย
เฮ้ยแต่มันเผ็ดอ่ะ
มันมีพริกด้วย แล้วก็มี
อ๋อเหรอ
มันจะตักให้โดนขาวๆนั่นก็คือ
เจลาปิโน
ตัว feta cheese feta cheese เป็น feta cheese ของโครงการหลวงค่ะ
อืม
จริงๆแล้วของเราอร่อย
แต่จริงๆรสชาติเหมือนกินพริกหยวก
กลิ่นดีอ่ะ
กินรวมกันทุกอย่างชีส
เห มือนกินพริกหยวกไหม
ใช่มันเป็นพริกหวานค่ะพริกหนุ่ม
อ๋อเออ
แปลก
อร่อยจะเผ็ด
เนื้อ layer จะลักษณะคล้ายๆแบบเหมือนขนมจากอะแต่ว่ามันจะเหนียวกว่า
เละๆนุ่มๆ
ตรงเนี้ยวางตรงเนี้ย ได้เย็นได้แหละ <laughs> มา ข้างบนเนี่ยจะเป็นตัว งาขี้ม่อน หลักๆแล้วเราจะใช้ตัวงาขี้ม่อนเนี่ยค่ะแทนพริกไทย
กุ้งกับปลาให้ลองนะครับเราเริ่มจากกุ้งก่อนไหม
ปลา ขอกุ้งก่อนไม่ไหวแล้วจ้านี่
ให้ทานกับผักรวมกัน
ไม่กินผักอ่ะขอกินแต่กุ้ง
ข้าเอง ข้าเองเนี่ยข้าเอง
ไม่กินผัก กุ้งคือแบบสุกกำลังดีอ่ะ
เบาๆเบาๆเบาๆ
ไม่ไหวอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะ
นี่
คนทานผักทานรวมกัน
คนทานผักนะครับ นี่ครับผักบวกกุ้ง เลยเด้
ยังไม่กินเลยจ๊อบแจ๊บแหละ
อืม คือผักกินผักเข้าไปด้วยอ่ะมันจะมีกลิ่นเหมือนแบบสมุนไพรอ่ะ แล้วก็รสชาติของน้ำซอสกลมกล่อม
สดชื่น
รสชาติมัน fresh แล้วก็ พุ่งฉ่ำมาก
ให้ดูเน้นๆ
ไม่ดีอ่ะ
คือแบบอร่อยมาก
เอ้ย หมดแล้วเหรอ
เอามาหมดแล้ว
เจ้า กินคนเดียวเลยเหรอ
อร่อยอ่ะ
ปลานะครับ กินแบบรวมๆกันทั้งหมด โอ้ จานปลาเนี่ยจะเป็นจานที่มีความเปรี้ยวกว่าเหมือนเมี่ยง
แต่คืออันนี้กินแล้วสดชื่นมากเพราะว่ามันแบบมีมะม่วงยำมะม่วงเนาะกับมะนาวซึ่งแบบมาเป็นชิ้นเลยคือกินเข้าไปแล้วมันแบบปี๊ดเงี้ย
ใช่ ถ้าพูดถึงโทนนะโทนปลาเนี่ยจะเปรี้ยวหน่อย จะไปทางนั้นเป็นทางเปรี้ยวแต่ว่าโซนกุ้งเนี่ยจะกลมกล่อมมีความหวานผสมผสานเข้ามา
เปรม
มันเป็นอะไรกับอะไรอะฮะ
บ้ากินเข้าไปแล้วมันรู้สึกแบบสดชื่นโล่งโปร่งสบายอารมณ์นั้น ช่วงโปร่งหวานเวอร์เลยค่ะอันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลอะไรเลยไม่ใส่น้ำเชื่อม
มัน กานิต้ามันอารมณ์คล้ายๆน้ำแข็งใส
อืม
ก็อารมณ์เหมือนกินบิงซูเหมือนกันนะ
นี่ก็แบบผลไม้หน่อย
หวานๆแต่แบบมีอมเปรี้ยวนิด
หวานเลยอ่ะมาฟัง
หวาน
ๆอร่อย
หวาน
อันนี้ก่อนเราจะไปกินเมนคอร์สนะคะเราก็เลยล้างปากด้วยอันนี้ก่อน อร่อยมากอ่ะ
เดี๋ยวสิ นี่อธิบายก่อน อันนี้หมูนะครับอันนี้เป็นจานหมูแล้วก็อันนี้เป็นจานไก่ อ่า
นี่ไง อันเนี้ย
อันนี้
เริ่มที่ยอกชี่ก่อน
ยอกชีสจะเป็นเหมือนมันแล้วก็ข้างในมีชีสเราจะไปดูไม่เคยกินเลยไม่รู้มันเป็นยังไง
ขอลอง
ข้างนอกกรอบข้างในหนึบๆเหมือนมัน
อ่ะ ขอดู
อร่อยอ่ะ
เป็นมันแล้วข้างในเป็นพาเมซานชีส
ไม่เคยกินที่ไหนเลยอ่ะอร่อยมากเลย ขอกินเลยนะ
ขอไก่ก่อน เอาไก่ก่อน
ถ่ายให้ด้วย
ได้
หั่นของตัวเองชิ้นใหญ่มากดูหั่นในค่าชิ้นแค่นี้
อันนี้ให้ดู
ความลำเอียงมันมีอยู่จริง
ว่า เนื้อไก่มัน
นุ่มมาก
ให้ดูข้างในว่าเนื้อไก่มันมีความฉ่ำอยู่ ไม่ได้แบบแห้งๆด้านๆไม่ใช่
โอ้แล้วดูหนังไก่นั่นสิ
มีหนังก็ชุ่มนะครับ
นุ่มมาก
กลิ่นของสมุนไพรออกมาชัดเจน
แจ่วจริงเหมือนแจ่วปลาร้าบองอะแจ่วโคตรแซ่บอะต้องกินขวดนี้
โคตรดี ต้องมีอันนี้มันเหมือนน้ำจิ้มไก่แต่ว่า
แบบนี้คือใครที่ชอบกินแบบแจ่วอะจิ้มแบบเหมือนปลาร้า
เฮ้ยอันนี้โคตรดีอะ
โคตรนัว
อันนี้คือการผสมผสานระหว่างอาหารต่างชาติและอาหารไทยได้อย่างลงตัว
จริง หมูตุ๋น
เป็นซอสหมู
แต่เขาอยากกินหมู
แต่ต้องกินหวานให้หมดนะ
อุ้ยอันนี้ดูดิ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  ดูความเปื่อยดิ
ข้างล่างเป็นมันทอดข้างบนเป็นหมูตุ๋น กินอย่างเงี้ยทำไมมันไขว้กันแบบนี้
อ่ะเอาให้เสร็จนะ อ่ะบรรยายก่อนนะ
มาแล้วตอนนี้
เดี๋ยวเรื่องมันกำลังรู้สึกอยู่
คือข้างล่างเป็นมันทอดใช่ไหม แล้วก็หมูตุ๋นดูความเด้งเห็นป่ะเห็นป่ะดูความเปื่อยเห็นป่ะคือนี่เปื่อยมาก อันนี้เป็นเครปนะครับ เราจะป้ายไว้ข้างบน นี่
เครปอร่อย
ขออนุญาตนะฮะ อร่อย
ตัวนี้มันเป็นตัวช็อกโกแลตนี่แหละค่ะ พี่ก็อยากให้ feel เหมือนเวลาเราทานบราวนี่อ่ะคล้ายกับเวลาเราทานฟองดูจ้วงช็อกโกแลตเข้าไปเยอะๆเข้าปาก ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นโกโก้ mass ที่ยังมีไขมันโกโก้อยู่
เมนูสุดท้ายของพวกเราวันนี้นั่นก็คือบราวนี่ฟองดูเขาบอกวิธีการกินต้องแบบนี้ ให้จุ่มน้ำชุ่มๆ นี่นะคะ พูดไม่ได้แล้ว
เช็ดเลย
โกโก้ มันเบาเนื้อเบา รสชาติเข้มข้น
บินมาใต้โต๊ะนะเพราะชนขา
ถ้าเกิดว่าราดน้ำชุ่มน้ำเยอะๆอ่ะมันก็จะแบบฉ่ำๆอ่ะ ฉ่ำๆละลายบางๆเบา
อร่อยอ่ะ ยิ่งจุ่มเยอะยิ่งดี
ๆอร่อยอร่อย
อร่อย ตอนนี้คือน้ำโกโก้ค่ะ
น้ำโกโก้
น้ำจากผลโกโก้สด
อ๋อเหรอมันไม่ใช่สีน้ำตาลไม่ใช่สีดำเหรอฮะ
ไอ้นั้นคือที่เราทานคือเม็ดค่ะ
อ๋อที่เราทานคือเมสแต่นี่คือน้ำ
อันนี้คือน้ำที่อยู่ตรงเนื้อ
ให้ชิมดูก่อน
ขอดูหน่อย เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้แปลกแปลก
คือโกโก้ที่เรากินกันน่ะเราจะรู้สึกว่ามันเป็นแบบออกแนวไปทางโทนช็อกโกแลตใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แต่น้ำอันเนี้ย กลิ่นมันจะเหมือนแบบเลมอนเลมอนกลิ่นไปทางกลิ่นเปรี้ยวๆกลิ่นโยเกิร์ต
นี่คือโกโก้จริงเหรอ
เฮ้ย
โกโก้ใสอ่ะ
น้ำเนื้อของโกโก้เนื้อ
เห็นปะ
อันนี้แปลกอันนี้คือไม่เคยกิน
ความใสอ่ะ
อ่า
อร่อยอ่ะเขาบอกว่าถ้ากินทุกวันผิวจะดี เอ๋ อย่างที่บอกนะคะว่าร้านเนี้ยเขาเด็ดในเรื่องของโกโก้ วันนี้เราก็เลยมาดูว่าโกโก้มีอะไรบ้างอ่ะให้ดูใกล้ๆเลย อันแรกนี้นะคะก็จะกลายเป็นพลอยจันทร์ซึ่งเป็นเมนู signature ของที่นี่แต่ว่าแนะนำให้กินแบบร้อนนะ ที่เนี่ยโกโก้มันจะออกแบบติดเปรี้ยวเล็กๆอ่ะอันที่สองก็คือจะเป็นเพนี่ก็คือจะเป็นใช้โกโก้พลอยจันทร์เหมือนกัน แต่ว่ามันจะแบบใช้นมคนละแบบกันอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะแบบอ่อนลงมากว่าอีกนิดนึงเนาะแล้วก็อันที่สามจะเป็นพาราชูต พาราชูตก็จะเป็นเอสเปรสโซ่ผสมกับโกโก้ อันนี้แบบสำหรับคนชอบกินแบบเข้มๆ dark ๆเลย แล้วก็จะเป็นเพิร์ดนี่ก็คือจะเป็นมิ้นท์ผสมกับช็อกโกแลต แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นปาร์ตี้ คืออันที่ข้าสั่งไปวันนี้ ปาร์ตี้เนี่ยนะคะก็จะเป็น dark โกโก้ มีครีมแล้วก็มีตัว crumble กรุบกรุบกรุบอยู่ข้างบน ซึ่งบอกเลยว่าทีเด็ดมาก อร่อยจริงๆ แนะนำว่าให้มากินที่นี่เลยนะคะ อร่อยจริงๆ ใครแบบไม่อยากกินข้าวก็มากินเฉพาะโกโก้ก็เอาโอเคแล้ว
สำหรับคนที่อยากกินแบบเรานะก็แนะนำให้จองกันเข้ามาก่อนว่ามีคอร์สแบบนี้แบบนี้จองเข้ามาเลยนะครับ
ใช่ แต่ถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นคอร์สมันเยอะเกินไป อยากกินแค่แบบเป็นจานๆอ่ะก็ติดต่อเขาได้เหมือนกันนะ สั่งเป็น à la carte ได้ หรือถ้าสมมติว่าใครแบบมาแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วไม่ได้จองมาก่อน
อืม อืม อืม
ก็มาเลยบอกบุกถุงครัวเลย บอกว่าพี่วันนี้มีอะไรกินบ้างอะไรเขาอาจจะมีสปาเกตตี้คือเขาอาจจะแบบไปเปิดตู้เย็นดูอะว่าในวัตถุดิบมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เขาก็จะดูในตู้เย็นมีอะไรวันนั้นบ้างก็แล้วแต่โชค
ก็ทำตามชะตาที่มี
ใช่แล้วแต่โชคนะครับแต่ว่าแน่นอนแหละที่นี่คือ
อร่อย
มีอะไรพิเศษตลอด
ใช่
ครับแล้วก็ทำให้ดูสดๆ
ใช่แล้ว ใครอยากมาก็พัทยานี่เองค่ะ ใกล้ๆ อยู่แถวแถวอ่างเก็บน้ำมาบประชัน
แล้วก็พบกับพวกเราในครั้งต่อไป
ว่าเราจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนอีก
เพราะฉะนั้น ตามข้ามาครับ
ผงๆอันนั้นนะคะ คือเขาก็มีชื่ออื่นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็พยายามถามเพื่อนๆและพี่ๆเชฟหลาย ๆ ท่านแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยเขาเรียกว่าหมอยข้าวโพด เป็นตัวที่ให้กลิ่นคล้ายๆสาหร่ายเวลาคั่วเสร็จ
อันนี้หมอยข้าวโพดเป็นสีเหลืองๆ ถ้าเป็นสีดำ
หอยกูนี่แหละ